เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
สนับสนุนโดย True Move H สี่ จี Plus King Power เข้าใจนักเดินทาง
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าจะพูดถึงอาหารการกินเนี่ยนะฮะรายการของเรานะครับนำเสนอมาเยอะแยะมากมายเหลือเกินนะฮะแปลกๆเยอะเด็ดๆแยะวันนี้ฮะอดใจไม่ได้ต้องเอามาฝากกันอีกแล้วถามว่าแปลกตรงไหนอ่ะบอกให้ฟังก่อนเป็น ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อืมทำไมไม่แปลกตรงไหนก๋วยเตี๋ยวเป็ดไม่ใช่เป็ดธรรมดา เป็นเป็ดในป่าคุณผู้ชม เออก๋วยเตี๋ยวเป็ดในป่าไม่ต้องมาโอ้โห นี่คุณผู้ชมแปลกมากเป็ดในป่าเป็ดป่าหรือเปล่าหรือว่าเราจับเป็ดป่ามากินบ้าบองงเหลือเกินเอางี้ดีกว่าไปชมกันเลยไหมก๋วยเตี๋ยวเป็ดในป่าเป็นยังไงกับช่วงนี้ครับเรื่องนี้ต้องแชร์
แหม พี่กอล์ฟครับป่าที่พี่กอล์ฟว่านั้นก็คือสวนสัตว์แห่งนี้นี่แหละครับที่มีชื่อว่าสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานแต่วันนี้เราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูสัตว์กันเฉยๆนะครับมันธรรมดาเกินไปเราจะพามาชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุดอลังการที่นี่กันต่างหากซึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้เขามีสโลแกนว่าชามเดียวท้องแตกโอ้โห ชักอยากจะรู้แล้วล่ะสิครับว่าก๋วยเตี๋ยวที่ว่านั้นน่ะหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วมันจะใหญ่จนกินแล้วท้องแตกจริงหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ
ผมพิสิทธิ์ ณ พัทลุงนะครับเป็นเจ้าของสวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉานครับ
คุณพี่ท่านนี้แหละครับที่จะพาคุณผู้ชมไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดในวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังสาเหตุที่มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังก็เพราะว่า สวนสัตว์ทุกแห่งในโลกนี้เนี่ย มันต้องมีอาหารและเครื่องดื่มบริการลูกค้านะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่มี เขามากันเป็นครอบครัวเขาก็จะมาพร้อมอาหารและเครื่องดื่มที่เขาซื้อจากข้างนอกมาแล้วก็จะทิ้งขยะไว้ที่นี่เยอะแยะไปหมดเราก็เลยตัดสินใจว่าในเมื่อเราเป็นสวนสัตว์ ที่ต้องบริการสาธารณะเราก็คิดว่าเราต้องขายอะไรสักอย่างหนึ่ง
โอ้โหแบบนี้นี่เองเหรอครับเนี่ยแล้วทำไมถึงเลือกขายก๋วยเตี๋ยวล่ะครับ
สิ่งที่ง่ายไม่ยุ่งยากไม่ใช้คนเยอะไม่ใช้อุปกรณ์มากมายนักก็คือก๋วยเตี๋ยวแต่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย แถวนี้มันคงมีสักห้าหกสิบล้าน ก็เลยตัดสินใจว่า เอาอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นดีกว่า นะครับก็ตัดสินใจขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด แต่ทีนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ย เนื่องจากเราเนี่ยเป็นคนที่ สะสมของเก่าบางประเภท ถ้วยไหจานชามกะละมังช้อนส้อมอะไรก็ว่าไปก็ คิดว่าเอ๊ะ ทำอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นเขาได้ไหม เอา กะละมังที่มันเป็นของโบราณที่มันเดี๋ยวนี้เขาเลิกผลิตกันแล้วเนี่ย เอามาใส่ก๋วยเตี๋ยวขายเลยได้ไหม ให้มันชามใหญ่ผิดปกติใช้คำพูดที่ว่าชามเดียวท้องแตกก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะละมังชามเดียวท้องแตกเพื่อให้มันแปลกให้มันเป็นคือสวนสัตว์ ทำอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นนี่คือแนวคิดนะครับ
โอ้โห สุดยอดไอเดียไปเลยนะครับ คุณผู้ชมลองดูเองเถอะครับว่าชามเดียวท้องแตกนั้นใหญ่ขนาดไหน นี่แค่เห็นภาพยังรู้สึกอิ่มเลยนะครับเนี่ย แล้วจะทานหมดไหมล่ะครับพี่
ทุกคนก็จะแปลกใจอยู่แล้วแหละ แล้วก็ ถ่ายรูปลงเฟซบ้างลงไลน์บ้างแล้วแต่นะครับ แต่ว่ามันเป็นก็เป็นสิ่งที่ สร้างสีสันให้กับ ลูกค้าได้ระดับหนึ่ง
ทีมงานของเราแอบกระซิบมาครับ ว่านอกจากชามที่ใหญ่แล้ว รสชาติของก๋วยเตี๋ยวเป็ดนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ทั้งหอมน้ำซุปที่กลมกล่อม บวกกับเนื้อเป็ดที่นุ่มละมุนลิ้น อร่อยจนวางไม่ลงเลยล่ะครับ
เอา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 งงไงเด้งงไงเด้ ดูดูเขาเสิร์ฟสิคุณตายแล้วใส่ในกะละมังโอ้โห กินวันนี้อิ่มถึงเดือนหน้า ร้านจะเปิดได้อีกนานไหมเนี่ยเฮ้ยตายละอ่ะแต่ที่เด็ดกว่านั้นนะครับก็คือทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะฮะมีน้องสัตว์ให้ชมด้วยอ้าวไปชมกันสิมีอะไรกันบ้างเชิญฮะ
บริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหน้ากรงลิงลมเนี่ย ก็จะเป็นจุดค่อนข้างจะเป็นศูนย์กลางนอกอาคาร นะครับ ทางซ้ายเราก็จะเป็นบ่อน้ำซึ่งมีปลาสวายปลาออสการ์ปลา ไทยหลายๆชนิดปลาแม่น้ำแล้วก็จะมีหงส์ดำนะครับ ส่วนข้างหลังใกล้ๆลิงลมก็จะมีลิงกระรอกจากอเมริกาใต้ ซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่เป็นฝูงนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นนกมาคอแล้วก็เป็นบ่อปลาอีกบ่อหนึ่งนะครับ ถัดไปทางโน้นก็จะเป็นพวกงูใหญ่นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนอกอาคารที่เป็นค่อนข้างจะเป็นศูนย์กลางที่บริเวณนี้จะมีคนมาใช้พื้นที่เยอะนะครับครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในนะครับ
โอ้โห นี่แค่โซนแรกนะครับคุณผู้ชม ไหนพี่บอกว่าเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กยังไงล่ะครับ แค่โซนเดียวเนี่ยก็แทบจะเดินชมไม่หมดแล้วนะครับเนี่ย
บริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นนกมาคอ เป็นเป็นลิงกระรอก เป็นลิง common marmoset ซึ่ง ตัวนี้มันเป็นตัวที่เกิดที่นี่ แล้วเราก็เลี้ยงมันมาตั้งแต่ลูกเล็กๆเลย เพราะว่า ลูกออกมาหลายตัวแล้วแม่แม่แม่เลี้ยงไม่ครบ ก็เลยต้องเอามาป้อนแล้วก็เอามาเลี้ยง ตอนนี้เขาจับคู่ เขาโตพอที่จะมีครอบครัวของเขาเองแล้วนะครับ ก็เลยก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับ คนชอบถามว่าทำไมคุณทำอย่างนี้ ทำไมคุณตั้งชื่อแบบนี้ ฉันไม่ยอมเข้าร้านนี้เด็ดขาด เพราะว่าชื่อของที่เนี่ยไม่เป็นมงคล นะครับ ผมก็จะอธิบายให้ฟังว่าคำว่าเดรัจฉานมันแปลว่าอะไร มันไม่ใช่คำอัปมงคลอะไรเลย ก็เลยเขียนเอาไว้ให้ดูนะครับ แล้ว นอกจากนั้นข้างหลังก็จะมีแมวป่า มีจระเข้ มีกระจง มีไก่ฟ้า มีให้ดูอีกเยอะนะครับ
คุณผู้ชมครับ นอกจากการทานก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์และเดินดูสัตว์แล้ว อีกความพิเศษของที่นี่ก็คือ เขาอยากให้มนุษย์อย่างเราใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุด ดังนั้นเขาจึงอนุญาตให้คุณผู้ชม อุ้มสัตว์บางชนิดเล่นได้อีกด้วยนะครับ โดยทั้งหมดนี้จะอยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด เรื่องความปลอดภัยจึงหายห่วงจ้า
คุณแตม
ค่ะ
เคยอุ้มงูไหม
ไม่เคยค่ะ
วันนี้จะได้อุ้มนะ
โอโอเคค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะ นี่คืองู หลามบอลของแอฟริกา เป็นงูที่ตัวไม่ใหญ่เป็นงูที่ไม่กัด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นงูที่เป็นที่นิยมเลี้ยงกันทั่วโลกอุ้มให้กล้องดูหน่อย
โอเค
อ่า
อืม
หันหน้าไปทางนู้นเลยครับ
โอเคค่ะค่ะ
เออไม่ต้องกลัวนะวันนี้เรามีคนหายกลัวงูไปอีกคนหนึ่งละโอเค
ค่ะ อืมรัดด้วย
ไม่ให้ไปละ
<laughs> โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ต้องบอกเลยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้เขาจัดการระบบได้ดีจริงๆไหนจะขายก๋วยเตี๋ยวไหนจะต้องดูแลสัตว์แต่พี่เขาบอกกับทีมงานนะครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือความสะอาดและการใส่ใจนั่นเองครับ
การมีสวนสัตว์ต้องเข้าใจว่าสัตว์แต่ละตัวต้องได้รับการดูแลทุกวัน การเลี้ยงสัตว์ไม่มีวันหยุดวันพักวันลาไม่มีวันนักขัตฤกษ์ ไม่มีนะครับ สัตว์ต้องกินทุกวันต้องได้รับการดูแลทุกวันอันนี้ต้องตระหนักไปข้อแรกข้อที่สองเราต้องหาคนที่เขารักสัตว์มาอยู่ที่นี่ คนที่ไม่รักสัตว์เดินผ่านไปเขาจะไม่รู้ว่ามันป่วย แต่ถ้าคนรักสัตว์จะสังเกตเห็นว่า อาการไม่ปกติ นั่งไม่ปกตินอนไม่ปกติท่านี้ไม่ปกติเรื่องอาหารเขาต้องเป็นคนสะอาด ไม่ขี้เกียจบางทีน้ำไม่ล้างนานๆมันก็จะเป็นแบคทีเรียเป็นเมือก ท้องเสีย นะครับฝนตก ตัวไหนจะมีที่หลบหรือไม่ นะครับหน้าร้อนร้อนเกินไปหรือเปล่าวิธีการไม่มีอะไรความรู้ความเข้าใจความรัก ความพร้อม เพียงพอแล้วครับ
สุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างครับ
คือที่นี่ก็เป็นแหล่งที่เด็กๆชอบเป็นแหล่งที่ครอบครัวมากันบ่อยมากันเยอะก็อยากจะบอกว่าชวนให้มาเที่ยวนะครับแล้วก็เอาลูกมาหรือเอาหลานมาหรือเอาตัวเองมา ทำได้หลายอย่างหนึ่งคุณมาเที่ยวสวนสัตว์ สองถ้าคุณคิดจะเลี้ยงสัตว์ มาคุยกันก่อน เราจะเล่าให้ฟังว่าอะไรมันยากตรงไหนมันง่ายยังไงตัวอะไรควรและไม่ควรเลี้ยงเลี้ยงแล้วจะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนจะเลี้ยงอะไรสักตัวหนึ่ง ไปอ่านหนังสือไปเปิดเน็ตมาคุยกับเรามาดูที่นี่ก่อนว่าคุณไหวไหม นะครับเพราะคนที่เลี้ยงสัตว์ป่าเลี้ยงสัตว์พวกนี้ประเภทนี้ซึ่งจะเรียกว่าสัตว์ป่าก็ได้ไม่เรียกก็ได้เพราะมันออกจากป่ามานานมากแล้ว นะครับบางตัวก็เรียกว่าสัตว์สากลแล้วเพราะว่าเลี้ยงกันทั่วโลก คิดให้ดีนะครับ ว่าคุณพร้อมไหมในเรื่องสถานที่ในเรื่องเวลาในเรื่องความรักในเรื่องความรู้ในเรื่องเงินค่าอาหาร ค่าเลี้ยงดูค่าสัตวแพทย์ มันจะอยู่ได้นานกว่าคุณหรือไม่และคุณจะมีปัญญาดูแลเขาอย่างที่เขาควรจะได้รับการดูแลหรือไม่
ต้องขอแสดงความชื่นชมจากใจจริงๆเลยนะครับสุดยอดจริงๆคุณผู้ชมเอ้ยคิดดูสิไปที่นี่ปุ๊บนอกจากจะอิ่มท้องแล้วอะไรอีกอะไรอีก อิ่มบุญด้วยเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขานำเอารายได้นะครับที่ขายอาหารที่ร้านเนี่ยนำไปซื้ออาหารมาเลี้ยงสัตว์ทั้งหลายที่เราเห็นอีกด้วยดีจังเลยมีความสุขเพราะฉะนั้นนะครับไปวันนี้แล้วจะอิ่มถึงเดือนหน้าไม่เป็นไรอาทิตย์หน้ามาใหม่ซื้อไปฝากเพื่อนบ้านก็ได้ซื้อไปฝากญาติก็ได้ถือว่าทำบุญร่วมกันนั่นเองนะครับฮะอะไรนะ เปิดวันไหนบ้างแป๊บหนึ่งนะ เปิดวันไหนบ้าง อ๋อฮะอะไรนะเปิดถึงกี่โมง เปิดถึงกี่โมง ฮึ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บอกเข้าไปสิคุณผู้ชมก็ถามมาโอ้โห เออตามนี้แหละเปิดตามนี้แหละคุณผู้ชมครับว่างๆก็ไปนะรามอินทราซอยห้าช่วงหน้าครับผมยังมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันอีกด้วยแต่จะเป็นอะไรนั้นพักสัก พักสักครู่ ถูกแล้วเดี๋ยวมาครับ ในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับเราทุกคนต่างก็ทราบกันดีว่าจะเป็นช่วงเวลาของงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับราชรถปืนใหญ่ หนึ่งในราชรถที่จะนำไปใช้ในงานพระราชพิธีในครั้งนี้ครับ